แพ็คใส่กล่องไว้กลับมากับว่าได้เศร้าล้าน
สวัสดีครับ ช่างเดชชาแนลครับผม
แล้วเลยถามว่า ทำถึงวันไหน
กำลังเฮ็ดอยู่กินสู่กันกินครับพี่น้อง
ถ้าเกิดว่าไหล
มาติดตามเบิ่งเลยครับว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกิน
ไปถึงวันไหนจะทำให้อะอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยใส่ลงชุดก่อน
โอ้แนมเบิ่งแล้วน่าสิแม่นก็ขนมจีนพี่น้อง กำลังสิตำน้ำยาขนมจีนกำลังสิ
พักไปล้างไปใส่ไปล้าง
เตรียมเครื่องกำลังโอ้หลายอย่างหลายแนวครับมื้อนี้แนวกินเช้าเฮาเด้
หอมแล้วไปปุยแกะ ต้นหอมงามๆใส่ลาบ
เป็นเช้าวันอาทิตย์เป็นวันหยุดครับพักผ่อน เฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู่กันกินครับพี่น้อง
ใช่ผิดใช่ได้ ผิด
เครื่องข้างเครื่องเฮาก็หลายอย่างหลายแนวครับพี่น้อง กำลังสิเตรียมหอมเตรียมตะไคร้
ตำให้มันอัง
หอม อิหยังก่อนนี่กระชายบ่
ใช่มีเฮ็ดน้ำยาขนมจีนมีทั้งปลาทั้งกะทิ
ใช่ครับ เฮ็ดน้ำยาขนมจีนครับพี่น้อง เครื่องของน้ำยาขนมจีนล่ะครับ ทั้งนี้ก็กำลังสิตำ พริกแดง เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆครับ
ใช่หลายหอมหอม ไม่เห็นไหม ลองเอาใส่ไป โอ้ยใส่หลับไม่ได้ จะหาได้กันครับ เจ๊ซื้อผ้าลงไปตัดผมก่อนเนาะ
ถ่ายรูป ตัดผมมาแล้ว
นั่นละบอก ตัดยังคือยังคือเก่าอยู่อ่ะ
ใช่มันไม่ตัดเยอะ
ผักเผือกเข้ากับเตรียมพร้อมแล้วพี่น้อง
ก็เป็นผู้สาว
มันคิดมากกูไม่สวย
ก็เลยเป็นผู้สาว
เฮ็ด น้ำยาปลาแห้งบ่เย็น
ปลาย่างปลาย่าง
ปลาย่างปลาย่าง
ปลาย่าง
พี่น้องปลาย่าง ปลาย่าง
แช่น้ำอยู่แช่น้ำให้มันให้ ขยุ้มขยำออกเดี๋ยวใส่กินน้ำแล้ว
แซ่บๆกันพี่น้องมื้อนี้
เฮ็ดแล้วสิเบิ่งเนาะ ว่าหน้าตาเป็นแนวใด อ๋อ เมนูบ้านข่อยได้น่ะเมนูน้ำยาปลาย่าง
เมนูบ้านข่อยบ้านเจ้าแต่เนาะบ้าน
เอาบ้านข่อยชอบเฮ็ดน้ำยาปลาย่าง
บอกออกมาเด้อเฮ้ยกูเอิญมันอยู่
ไป
มากินยาก่อนเนี่ยมึง ปวดหัวจะบอก
เด็กบ่เมื่อคืนนี่ เมื่อคืนจะว่ากันเด็กบ่
โอ้ย
ว่าไปใส่ฝ่ายกูเอิ้นกูนั่ง
อืม
มึงนี่ร้อยไปร้อยไปบ่
เป็นจังไหนเข้า
ยายน้อยนั่งหน้า
ผู้ใดหน่อย
นะยายน้อยตัวใหญ่นั่งหน้า
เออ
คนตัวเล็กสามคนอยู่หลังเนี่ยเจ้าพวกเจ้า
เออ
เออพอดีเลย ถ้างั้น เรียบร้อยแล้วนะตกลงกันเรียบร้อยแล้ว
เออจะได้เอารถคันนี้จอดนี่
เพราะว่าเหตุท้านี่ว่ามุเจ้าปาสิเมียมุเจ้าเศร้าเมียหรอ
มันตอนนี้มันจะเปลี่ยนแปลงอีป้า
คันเคยได้เว้าหยังเคยเปลี่ยนแปลงเป็นบ่
คำไหนคำนั้น
มันเฮาอยู่กรุงเทพก็เสียซ้ำเก่า ไปหันมานี่คือเก่า
เมียบ้านดีกว่าเนาะ
เมียบ้านดีกว่าไปหา
ที่ไปขอหอย
คนกับปูกอหอยดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ บอกประตูจองหู้กับปูไว้แล้วห้ามคนไปแตะ
จองไว้ปักท่งไว้แล้ว
พวกหยัง
ปักท่งกับปูไว้แล้ว
หู้กับปู บ่อยคนไปกล ปูเขาหู้มันเด้อ
ไม่เนาะ
เอามาออมอ่ะ คนมาใหม่ๆมาออมเหมือนโอ้ยใส่ผักแซ่บ
ไปเก็บใบมะกรูดที่สวนเห็นไหมเท่า
ไปบ่จักใบมะกรูดไปอ่างมึงรู้จักว่าใบมะกรูด
ไปยาย
ได้ใบมะนาวออกมา
อย่าใบมะนาวเด้อใบกรูดเด้อ
ใบมะกรูดเป็นต้นไหนวะ
ไปนี่ เอาเปิดก่อนนี่ก็ได้ก่อนโอ้ยมันจะมีคนอยากกินน้ำข่อยแม่
ตามไปซีหวานเราก็จะทำน้อยหลายชอบ
เอาหมอมา อาจจะมีคนอยากกินน้ำเหมือนที่เอาจะของมันก็บ่
เขาหูจักเห็นว่าเขาหูจักบือ
ว้าว
โอ้
แน่นอนแน่นอนมือขึ้นกับลูกน้องเบิดไป
สีเหลืองอลาม
1.5
โอ้ก็เป็นแต่เย็นแซ่บแต่ว่า
เป็นไงปะเข้มปะ
เอาไหม
ให้แม่จานไปลองก่อน เดี๋ยวขอเฮียหน่อย เอาก่อนเอาก่อน ขอใส่ซอนหน่อย
แซ่บ
เอามันติดมันนะจาน
กินน้ำบ่เป็นดอกแล้วบัดก้อยเห็นกินอยู่เด้
อืม
เจ้าจุคือบ่กิน
เข้มเนาะ
ผม มันเข้มตอนน้ำต้มบ่เจ้าต้ม
เอาได้แล้ว
น้ำร้อนแหมมันเทใส่ เข้มอ่ะ มาถือ
ไม่จุ
เออน้ำร้อนใส่ ใส่อีก ไปเบิ่งแล้วมันเป็นตะเข้มอยู่เนี่ย เออ
ของหัวตานี่วะ
มี
เอาพี่เอามีนี่หันเอาออกมาเหรอพี่
ผักอยู่ไหนผัก ก้อยผักได้ยังจ๊ะ
เพื่อนเห็นคือเห็นหน่อยไปเต้นแต่ว่าเพื่อน
กินเลี้ยงโรงงานเขา
นี่เลยพักนู่นนี่
โอ้ว่ะ เห็นแต่ฟ้อนยางยางอยู่เพิ่นลงคลิป
โอ้ยข่อยเพิ่งข่อยออกไปด้วย
เอาสักค่ะ มันมาพูดกันนะ
เอาตอนไหนหน่อย
เบิ่งนะพี่น้อง เบิ่งนะพี่น้องเอ้ยหน้าตาก็งามกินจุสวยครับพี่น้องพูดล่ะ จะแม่นเฮ็ดเร็ว มีแต่เซียนซอยจุพี่น้อง พี่ เอ๊บ มีแต่เซียนซอยจุแล้วพี่น้องเด้อ
อ่ะ เนี่ยนั้นก็สะอาดเนี่ย อ้าวดีๆแต่มีผักเหลือง
เดี๋ยวเป็นสายยา มากแต่ว่าจะอะไร
เดี๋ยวนี้เด็ก
มาเขา อาจารย์
โอ้
เลยมาเขาต้องมาค่อยเห็น
ก็เศร้าไปแล้วนี่แหละเห็นแล้ว ตาดีแท้ก่อน ติดมันเขาหวานแสบ
พ่อมั้งไงครับนี่มั้ง
เฮ้ยผู้ย้อนปีใหม่
ก็เห็นในผู้อื่นเพื่อผู้อื่นนั่ง
ฮะ
เพื่อผู้อื่นนั่ง
ก็ผมเนี่ย
แม่ว่าเมื่อมาว่าเมื่อสงกรานต์จ้า
เออมันก็บอกหน้าว่าเมียสงกรานต์เด้อครับ โอ้ยบ่แล้วหน้าเมียทุกเดือนซะดอก
พี่ตาสงกรานต์ไม่กลับร้อน
กลับเลยแมนตักแมนกลับให้เลย
บ่ทันฮอดมื้อ
เป็นยังเป็นยังกันล่ะ
จากนี้ไปหาสงกรานต์บ่ทันฮอดมื้อบ่ทันได้เว้าหรอก
มันเบาแล้วขอขึ้นสิบ่สิ
ไปผู้ อากาศก่อน อีกครั้งก็ยังเหมือนเดิม รสชาติไม่เปลี่ยนแปลง
เอ้ย
ซื่อสัตย์ที่สุด
ครับครับ
ซื้อสัตว์ที่สุดก็เล่าเนี่ยแหละ
เออ
เราเรียนอยู่นะพี่
เออ
ไปซี่ผมไปยังไง
ไปสิไปสิ
มาฝากมาฝาก
โอ้ย
ผมก็ฝาก
พักเติมมันพักเติมมันจะบ่ว่าพักมันจะแบบนี้ได้หรอ
ป้าบอกว่าไง
เดี๋ยวว่าซับอ่ะ
บอกไม่ซับอะไร
เอา
ใหญ่ๆเลยเนี่ย
เผ็ด
เอ้ยมีปอกมีแปกอีกต่างหาก
มึงอย่าปวดฉี่แล้วเจ้าเฮ็ดหยังเจ้าก็เจ้าอุ่น
ข่อยอุ่นอยู่แล้วข่อยอุ่นอยู่แล้ว
นะ
ข่อยเป็นคนอุ่นอยู่แล้ว
มันผิดปกติได้เนี่ย
เอาผู้หวัง ผู้หวังค่ะ
ผู้วางสั่นผู้วางสั่นตัวไป
ข่อยเป็นคนที่อุ่นอยู่แล้ว น่ะข่อยก็เปิดก็ได้ตอนนี้ น้ำแดง
รับบ่ แง่แตกแง่แตก
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วพี่น้องเนื้อมาสดๆเลยครับสั่งมาสดๆเลยครับเนื้อเพิ่งจะมาฮอดครับ
เอา
สิซอยจุกันครับมื้อนี้ ซอยจุด้วย ป่าบี้กำลังมา มาป่าวะ
ว้าปะ
เอาว่างี้ งามขนาดเลย
มาตามมา
ตกลงเมียบ่ปีใหม่
บ่ได้เมื่อหรอกนะ
เมีย เอารถค่ารถไม่ได้เสียค่าเรียกไม่ได้จ่ายเนี่ย
บ่ได้เสียเรียกบ่ได้จ้าง
นี่ เอาขั้นดำเมื่อเหมือนปีนี้ หลังจากไปใส่หลังคาพอดี หลังคาผ่าครับ ปีนั้นซื้อจักบาทเนาะ เคยซื้ออยู่เทื่อหนึ่ง
ไปมีคนผู้เจ้าขวไว้ที่ไส ใช้จ้ะ ไม่เราอยู่ คนเราขวใส่งานเขาจะบอก จาน
กำลังจะปรุงแจ่วซอยจุพี่น้องเอ้ย
แม่นข่อยจำได้มันเป็นถุง
เอากลัวบดละมั้ง
ใส่นี่วะ พูดอะไรที่แบบเรื่องแบบ
คุณเห็นแซ่บ
ลาบเฮ็ดลาบบ่นี้รู้จุ
ทั้งลาบทั้งเอาวะ
เอาเขาถามว่าเขาลาบนะ เอา ถามว่าลาบนะว่าละ เพราะว่าเขาตำปุ่นนะ
เดี๋ยวซับให้ก่อน
นี่เขาเลียเอาเนื้อมัน
เดี๋ยวเฮ็ดให้เราก่อน
เขาปาดเอาเนื้อมันสิเอานี่ให้เนื้อติดหน่อยๆแม่มันก็ย่างบัดนี้
สีเฮ็ดน้ำลาบให้เราแหม
รู้แล้วแต่ว่าซุ่มหนังมันโอ้ซุ่มมันติดเอ็นนี่ติดมันนี่แหม
หน่อย
มันต้องมีมันจังหน่อยจังแซ่บลาบ
ลาบดิบ
แล้วยำได้บ่หรอ
เอาใส่ดิบบ่
จังหวะเดี๋ยวถามเราก่อน
จะให้เรากินดิบบ่ ถามเราก่อน
นี่คันเดียบเอาซุ่มนี่
คันนี้ข่อยสิเฮ็ดให้แม่อันนี้คันสิเอาขวสิเฮ็ดซุปนี่ให้
แซ่บๆเนื้องามๆ เออนั่นซอยจุนั่นคืออยู่นี่
เป็นยัง
เดี๋ยวเฮ็ดให้ลุงก่อน ตักให้หน้าได้ป่ะ
เอาตัวนี้บ่
ให้ลุง
ซับมนๆหน่อย
ฮะ กินดิบบ่ เออเดี๋ยวเฮ็ดให้
เอาล่ะซับเลยซับมนๆป่ะ น้ำพี่น้อง
เอาดิบ ใส่ก่อน
บาดนี้
บ่หาของโทรตัว
กำลังสิเบิร์นพี่น้องเบิร์นแนวใดนอกบาดตุ๊บ
บ่ออก
อ้วนโซ่ก็ได้โซ่ได้น่ะ
มีไฟออกบ่
เอาไปเลย
ไฟขีดใส่นั่นน่ะเอาไฟมา
เอาอยู่เต็บเต็บเต็บยุงบอกอยู่
ทานบ่ดีดอก นาน
นี่ เพิ่งได้เพิ่งได้ให้ออกก่อน
คือได้บาด
เสือสะดุ้งไฟห่วยขึ้นมือแน่นั่น
โอ้โห
เบากว่านั้นแน่เลย มันก็เห็นฟูหน่อยๆนี่
มันก็จะเรียกว่าเบิร์นเหรอ
หมุนเบางั้น
มันต้องแห้งๆเลยหมูอ้วน
เหมือนฟู
นี่ของแท้เลยเนี่ยให้มันเหลืองๆอู้
จอนไม่น้อยก็ได้ เสือสะดุ้งไฟ
นี่เสือสะดุ้งไฟพร้อมพี่น้อง
เสือสะดุ้ง
โอ้ว่า ลองเบิ่งเสร็จแล้วเมนูวันหยุด
ต้องกลับบ่ มีเดียมแน่ บ่ต้องกลับหรอกมัน
ทั้งหนึ่งเอาแดงทั้งหนึ่งเอาขาว
ปิดบ่ได้อีก
ออกลบก็ได้ เรือเธอยิ้มไว้
นั่นเนี่ย
กินแล้วกินลาบได้เอาเข่าเกือบเบิดหออยู่
ลุกไปหอดกันลัง
โอ้ยสบอนพังเว้ย
จะย่านเถอะ
แต่ว่าตั้งแต่ลอกตัวนี้มาก่อนเด้อ ตัวนี้เป็นตัวอย่างนั่นเนี่ยอ่างลบเลย
ไว้ว่าจะยานเถอะ ต้นด้วยลูกนี้เหรอ รักษา
กลัววะกลัววะ
ไว้ ว่ารักษาชีวิตไว้
เอาอยู่พี่อยู่
โอ้เสือสะดุ้งไฟ
วิ่งถึงเขา
พริกเนี้ยท่านี้ก็สิเหลี่ยมแรกเกินไป
มีเดียมแรเหรอ
เอามาอีกไหมโปะไหมเอามาโปะไหมตัวนึง
เบิ้ลอีกเบิ้ลอีก
มีเดียมแรเหรอ
เบิ้ลอีกข้างนี่
เอาก่อน
ข้างในให้มันเป็นแดงๆไงนะ
ไปล่ะ
คือเขาเห็ดนะ ตุ๊บ
นี่ตัวนี้ดีกว่านี่
เอาเลยกินยุ่งกัน
เออนี่ซ้ำนี่ตัวเฮ้ยอันนี้มันจะลวกคนนายตายเนี่ย
ของแท้พี่น้องของแท้
เดี๋ยวเลยบาน
ยามาประหยัดเลยนางคือ
เดี๋ยววะ ไม่ไป เสือสะดุ้งไฟ
มันคักพออยู่ภัตตาคารตัวนี่พี่น้องเลย
มา
เดี๋ยวขอลองกันเด้อ
ลองเบิ่ง
คนแขนจะมันย่างแบบเด็กครับไหม
คนแขนกับแขนนับไปแหละ
จดจัด
สุดยอดพี่น้องเลยคุณ
ปวดจัดปากบึ้มเลย
โย
ลองเบิ่งบาน
ยกนิ้วพร้อม
แซ่บแซ่บ
อย่ามือมาถึงเลย
โอ้ย ของแท้นั่นน่ะ
เด็กด่าพังไป
ข้าจะใส่อีกนี่ เอาผมกันนะ
โอ้ อยากลองเป็นข้าว
เหมือนมันกันยังมัน
ตายมันก็หวานเหรอวะ
เบิ่งเด้อครับพี่น้องผู้จบงามกินจุ
เอาพักมาในไฟนะ
คุณ
เอ้ยเอามาเลย เออ
แซ่บ
เอามา
แซ่บเลยอ่ะ
มาอีกคนมาอีกคน
ไม่ยังอีก
เลี้ยงคิวมา อย่ายัดเดียวเหรอเด้อ
ชาเนี่ยโอ้ย้
โอ ยจะแม่นยัดเดียว
ทางตรงครับ
เอา เบิ่งทางตรงอย่าทางออก
มาตาล
เออ
เอาท่า
นี่
แค่ไหนแค่แต่
จุเฮาก็แล้วแล้วก้อยก็แล้วแล้วเตรียมถ้ากินครับพี่น้องบ้านนี้
เอาปุ่นกันแล้ว
เบิ่งมาเบิ่งใส่แดดก่อน แสงก่อนแสงบ่ค่อยนั่นปานใด
หอมดีป่ะ
อุ้ยแซ่บพี่น้องแซ่บ
ของมัน มา
มันกำลังคือเบิด
มานั่นเสือสนุนไฟมาเลย
มาเบิ่งอันนี้ต่อพี่น้อง พูด
มีเดียมแร
ข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยลูกชิ้นลอยองลงเรียงอยู่
วันนั้นกำลังสิเบิด
โอ้ยพี่น้องเออสวัสดี
สวัสดีครับมา มา
อันนี้น้ำยาปลา พี่น้องเลย ยาปลา ปลาย่างยาปลาปลาย่าง
พอดีนั่นน่ะนอนอยู่เปนั่นน่ะกินนี่ยังหน้าท้องมาจูงมัน
เอารอเบิ่งบัดกินได้พี่น้อง ลงครับลง
ก็ไปแล้ววะ
ไม่ยังอีก
เรียบร้อย
นี่แกด่าเราโอ้ยลงขึ้นมานอนแล้ว
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เอ๊ะแต่คือกัน
ทำไมอ่ะ
ลาบก้อยซอยแซ่บพี่น้องเอ้ยมาเด้อบัดกินข้าวเด้อบัด ข้าวปุ้นเฮาจังมาที่หลัง
มานั่งเอาพี่มานั่ง มันเป็นคนอื่นคนไกลหลายปานแบบคนบ่รู้จักกันหลายเดี๋ยวมานั่ง
มานั่นกินกินกินขยัน นั่งหันข้างไงคือปิ้งปลาดีนี่
คิดหาได้ซื้อกูจังมาก
พี่น้อง
ไปหายายไป
หุ่นเก้าอี้อยู่แถวผุนไปเอามา
หายายวันวันยายวันกินหาแล้ววันดอก
ก้อยก็แซ่บเจ้าคือบ่ขัวหันเจ้าบ่กินดิบกินเนาะแซ่บ
เรากินเดือนไป
เนาะ
เอาว่าต้องห่วงมนุษย์อุลตร้าแมน
เอานั่นแหละ เอาหนันมาก็ได้เอาอย่างวางค่ะ
ก้อยแซ่บเลยวะ
จะว่าลงจะอาบน้ำ
ไป
จะเอาน้ำไปได้
เดี๋ยวเจ้าเฮ็ดกินเด็กก็ตามมัน
พี่น้อง ก้อยแซ่บๆพี่น้องก้อยเดี๋ยว
กินหนูตายกลูน
เอออยู่ผุนก็มีอยู่นี่กะโอ้ยย่างผ่านนี่บ่กินนี่บ่
ก็ได้ไปเที่ยง
ไอ้แกว่าขึ้นจะถามบ่มีกำหนดมาเอา
ว้าเอาเงินเอาไปเห็นบ่ล่ะ
เออโทรไปด่ามัน
เงินที่มันเอาไปนั่นเก็บไป 3,000 นั่นมันเกินราคา
ไป
รถ
แล้วพอดีแล้วกับราคาของ
ขาดอยู่3,000 กว่าบาทไป2,000 กว่านี่ค่ะ
เดี๋ยวเขาไปจัดการให้ท่านอะไร
เออ แม่โทรไปอย่าโทรไปแม่แรกมันโทรถามเงี้ยๆๆมันสิได้
มันบ่เป็นหยัง
บอกวิ่งมาไงแม่นี่บอกว่าเข้มแข็ง
มันโดนโพด
มันโดนเกินไป
มันโดนเกินเลยมันนับ 15มื้อไหม
เออที่จริงอ่ะมันบ่น่าจะโดนไง
มื้อไปมันก็ว่านับ15มื้อ
เอาเงินอะไรเดียว
มันดังสิมันดังสิ
เงินจ่ายเงินแล้วเรียบร้อยเลย
ถ้า
เออ
หน้าถ้าเจ้ามาจ่ายเงินไว้เจ้าก็สิได้ของเร็ว
เออเฮา
มันขึ้นอยู่กับเงินเจ้า
ก็พาไปเนาะ
ข่อยก็ ข่อยจ่ายแล้วข่อยเพราะว่าลูกข่อยเรียนหนังสือเขาว่าเนี่ย
อืม
ว่าลูกข่อยเรียนหนังสืออยู่มันต้องใส่รถ
มันนั่นเขานั่น
ที่ขายเป็นสื่อเป็นเดือนอะไรบ้างได้มัน
โคตรดี
เป็นได้แก้วมูเจ้าขมบ่
แซ่บ มันจนเบิดจะคิดเบิ่งเฮ็ดถ้วยบักแยงจนเบิด อันดีเบิดแล้วน่ะเดี๋ยวสิไปซื้อดีมาต้มแม่ปากลุงตุน
ผมนำดีดีว่ะ
บียายตูก็เบิด ไอ้ตูนั่นค่อนมาดูมันเลยเบิด
แม่น
เมื่อนั้นลุงตุนจะเอามาให้เนาะ เนื้อมันเฮามันโล300กว่า
340 340กันอยู่โรงขา
อันนี้240 250
260
มันคนละเนื้อเนื้อคนละแบบคนละหนูแดงครึ่งแบบนี้ เป็นเนื้องู
ยุทธตลาดโพแจกเขาเห็นเป็นพวงไว้สำหรับก้อยสำหรับก้อยกินหาหกคนนี่อีหกเขาหอยใส่พวงเลยแซ่บ สดพร้อมร่องไปเบิ่งเด้อ
บ่เคยไปแบบนั้นในตลาด
ตลาดโพแจกย่ายบ่มันอยู่ปากซอยในยางกับ
ไปข้างใน
มองจอดรถ เออ เป็นพวง อันนี้เขาก็เห็ดพวงอร่อยแซ่บสดพร้อม กินในเบิร์ดเงี้ยพวงหนึ่งอ่ะ
เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้สำนี้ครับ ฝากขอบคุณหลายๆที่ติดตามที่รับชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่กินของกันพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ
อ่ะ
สวัสดีครับ
เราเข้าไปเราไปหาที่จอดรถ